สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับหลังจากติดตามข่าวนะในตะวันออกกลางนะเห็นการรวมกลุ่มกันนะครับของบรรดาชาติอาหรับและที่สำคัญนะครับเห็นความร่วมมือระหว่างบรรดาชาติอาหรับนะครับกับทางรัสเซียเนี่ย เราบอกว่ามีหนาวหนักขึ้นนะครับ นะถ้า เมื่อมีการกำเนิดนะครับกองทัพผสมร่วมอาหรับรัสเซียเมื่อไหร่เนี่ย ผมถือว่านั่นนะครับเป็นอีกไมล์สโตนหนึ่งนะครับที่ขยับใกล้สงครามโลกครั้งที่สามอีกแท่งหนึ่ง น่าสนใจนะครับมาฟังคลิปนี้กัน การทัวร์ตะวันออกกลางนะครับของปูตินนะครับนับเป็นสัญญาณที่น่าจับตาดูนะครับอย่างการทัวร์ที่ ยู เอ อี นะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซาอุดิอาระเบียแล้วก็การที่ประธานาธิบดีอิหร่านนะครับแวะมาเยือนกรุงมอสโกติดๆกันเลยนะครับ สองสาม วันนะที่ปูตินได้ออกนอกประเทศไปทัวร์ตะวันออกกลางแล้วก็กลับมาต้อนรับประธานาธิบดีอิหร่านนะครับ ซึ่งถือเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแนบแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อรวมกันเข้ากับตุรกีก่อนหน้านี้ซึ่งรัสเซียมีสายสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าน่าจับตาดูอย่างยิ่งนะครับในสัญญาณนี้ ความล้มเหลวซ้ำซากนะครับทางการทูตในสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะครับประเด็นการหยุดยิงในกาซานะครับ เพื่อ เอ่อ เขาเรียกว่าดำเนินนะวิธีทางแก้ไขปัญหานะทางออกแบบสองรัฐเนี่ย นะมันสะท้อนอะไรบ้าง สิ่งที่ทำให้เห็นก็คือว่าทำให้ชาวปาเลสไตน์นะที่เป็นพลเรือนผู้บริสุทธิ์เนี่ยนะโดยเฉพาะหญิงผู้หญิงนะครับแล้วก็เด็กเนี่ยเสียชีวิตกันต่อไป สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่า มันเป็นสิ่งที่มันชัดเจนนะครับ ถ้าไม่มีการหยุดยิงเนี่ยตอนนี้นะประชาชนชาวปาเลสไตน์ สูญเสียชีวิตไปประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายแล้วอะนะคลิปนี้ที่ผมทำเนี่ยตอนช่วงประมาณ ปลายปีนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับสูญเสียชีวิตไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วถ้าคิดว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนั่นน่ะ ที่สูญเสียชีวิตไปเนี่ยเป็นฮามาสทั้งหมดเลยครับไม่ใช่ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้บรรดาชาติอาหรับนะเรียกว่าเป็นการก่ออาชญากรรมทางสงครามนะครับแล้วเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกาซานะครับซึ่งมันยังคงดำเนินต่อเนื่องต่อไปมาประมาณสามเดือนกว่าแล้ว นะในคลิปนี้ออกไปเนี่ยนะเข้าใจว่าน่าจะเป็นประมาณ เดือนมกราคมนะปีสองพันยี่สิบสี่นะครับแต่ที่ผมทำเนี่ยเป็นช่วงปลายปีสองพันยี่สิบสาม ก็เรียกว่าต่อเนื่องกันมาสามเดือนกว่าแล้วเนี่ย ในการสังหารประชาชนชาวปาเลสไตน์ ทำให้มองไม่เห็นนะครับว่าจะมีทางออกการทูตแบบใดนะครับที่จะยุติอาชญากรรมสงครามหรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นี้นอกจากว่านะครับ การใช้กำลังทางการทหารเข้าไปหยุดยั้ง นะนั่นคือเหตุผลว่าในที่สุดเนี่ย นะถ้าการ เอ่อเขาเรียกว่าทำร้ายนะประชาชนนะชาวปาเลสไตน์ยังเป็นต่อไปเนี่ย เป็นผมผมก็เห็นนะครับว่า สูญเสียไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนเนี่ยมันคงไม่ใช่ฮามาสทั้งหมด ผมไม่ก็ผมไม่เข้าใจว่าฮามาสจะมีอยู่กี่คนนะครับแต่ผมไม่เชื่อว่าจะ ทั้ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนเนี่ยนะเป็นฮามาสทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็แน่นอนฮะโดนลูกหลง นะดังนั้นนะครับ ผมจึงมองว่า milestone เนี่ย นะมัน เป็นเครื่องหมายอะนะที่บอกว่ามันไม่น่าจะยอมกันง่ายๆมันหากมีกำเนิดนะครับกองทัพผสมร่วมอาหรับรัสเซียเมื่อไหร่นะครับต้องบอกว่ามีหนาว มีหนาวมันจะเหมือนกับเป็น เราเหมือนกับเราผ่านไมล์สโตนหินหลักไมล์อีกแท่งหนึ่งอีกก้อนหนึ่งอ่ะ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ขยับใกล้สงครามโลกครั้งที่สามอีกก้าวหนึ่ง ลองจับตาดูนะครับว่าเกิดขึ้นหรือเปล่า นะการรวมกลุ่มกันทาง กองทัพทางการทหารระหว่างบรรดาชาติอาหรับ และก็รัสเซีย น่าสนใจนะครับบรรท่านที่สนใจนะครับนะการวิเคราะห์นะผ่านมุมมองบริการผมนะซึ่งขณะนี้ก็ได้ทำคลิป นะเรื่องของการสัมมนาออนไลน์นะเรียบร้อยแล้วนะครับนะสี่คลิปนะสี่ตอนก็ใส่ไว้ในช่องผมแล้วนะครับท่านที่สนใจก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกตั้งแต่ระดับ Silver ขึ้นไปนะครับจึงจะสามารถรับชมได้ส่วนขั้นตอนวิธีการสมัครทำอย่างไรก็ดูได้จากลิงก์นะครับใต้คลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้นะถ้าอยากร่วมสนับสนุนผมนะอยากจะเลี้ยงกาแฟผมนะด้วยปุ่มขอบคุณหรือว่า กดดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับมาณที่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ